Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนะวันนั้นนะคะสำหรับข่าวในวันนี้นะคะ ข่าวแรกมาดูกันที่ข่าวของ Opensea นะคะเขาบอกว่า Opensea เนี่ยค่ะ จะ ออกมาตรการเก็บค่าธรรมเนียม 0% นะคะ เพื่อที่จะดึงฐานลูกค้ากลับคืนมานะคะ เขาบอกว่าคือแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีแพลตฟอร์มซื้อขาย NFT มากมายนะคะ ที่เป็นคู่แข่ง NFT กับทาง Opensea นะคะ ยกตัวอย่างเช่นมี X2Y2 นะคะ มี Rarible มี LooksRare นะคะ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีพวก Magic Eden อย่างนี้นะคะ แต่ว่า ไอแพลตฟอร์มเดิมๆที่มีเนี่ยค่ะ ไม่สามารถดึงลูกค้าแย่งลูกค้าจาก OpenSea ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้พอหลังจากที่มี Blur ขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ Blur ใช้จุดเด่นตรงที่ว่า เขาให้ ค่า royalty fee อะค่ะ ค่าความภักดีต่อศิลปิน ก็คือรายได้ของศิลปินนี่เองนะคะ Blur ให้มากกว่า OpenSea นะคะทำให้คนหันไปใช้ Blur กันมาก คนซื้อก็อยากจะอุดหนุนศิลปินนะคะ แล้วก็คนขายเนี่ยก็อยากจะได้กำไรเยอะๆนะคะ บอกว่า OpenSea เนี่ยหลังจากที่เขารู้เรื่องพวกนี้มาเนี่ยเขาก็ออกมาตรการมา3อย่างนะคะ ก็ หลักๆเลยนี่ก็คือ ออก จะเก็บภาษีการเทรดแค่ 0% ก่อนนะในช่วงนี้ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าระยะยาวนะคะ คือในระยะสั้นจะเก็บภาษี 0% แต่ว่าในระยะยาวนะคะจะ คือ เก็บภาษีแค่ 0.5% ซึ่งลดลงเยอะนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าคือ ถ้าสมมติว่าแบบ เหมือนคนที่เป็นศิลปินเห็นว่าเอ้ย 0.5% มันน้อยเกินไปนะคะ ก็ ไอ้ทีแรกสุดที่ทำการซื้อขายเนี่ย ทุกคนถูกบังคับให้จ่ายแค่ 0.5% เท่านั้นนะคะ แต่ว่าพอหลังจากวันเวลาผ่านไปนะคะ ก็ พอหลังจาก ช่วงซื้อ NFT ไปนะคะ แล้วถ้าเราเกิดมีความชื่นชอบตัวแบรนด์ชื่นชอบศิลปินของ NFT มากๆนะคะ เราจะบริจาคส่วนตัวจ่ายเยอะให้ทิปในเรื่องของ การ ออก NFT ก็ได้ค่ะ คือเหมือนกับ ไอ้สิ่งที่บังคับจ่ายอะ บังคับน้อยกว่า Blur แต่ว่ามีการระบบการให้ทิปได้ และช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่น 0% ด้วยซ้ำนะคะแบบพวกค่าธรรมเนียม 0% อย่างนี้นะคะ ซึ่ง แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยซื้อจาก Blur ไม่ได้ซื้อจาก OpenSea มาแล้วมาทำการขายใน OpenSea มันจะขายลำบาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ของที่ซื้อจาก Blur มาก็สามารถทำการขายใน OpenSea ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คือเขาบอกว่านะคะคือทาง OpenSea เนี่ยค่ะ ตอนแรกเขาก็สงสัยว่า เอ้ย มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ออกตัวเหรียญตัวคริปโตมาหรือเปล่า เราก็เลยไม่ได้มีรายได้มากเท่าตัว Blur นะคะสำหรับรายได้เรื่องของเหรียญ แต่นี่มองว่าเรื่องเหรียญเนี่ยมันเป็นภารกิจระยะยาวแล้วถ้าทำไม่สำเร็จถ้าล่มเนี่ยมันก็จะออกมาไม่ค่อยดีนะคะ ดูตัวอย่างสมมติเทียบกับเหรียญ X2Y2 อย่างเงี้ยค่ะ คือ ราคาตอนนี้ก็เละไปแล้วนะคะ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญ Blur ที่ราคา สวยๆนะคะ แล้วก็ได้รายได้เยอะๆนี่มองว่าเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นค่ะ แล้วก็ OpenSea ไม่ควรจะออกเหรียญเพิ่มนะคะ เพราะมันจะเพิ่มความซับซ้อนไปซะเปล่าๆนะคะ ก็ยังไง OpenSea ก็ยังไม่เจ๊งนะคะ แล้ว Blur ก็ยังไม่เจ๊งนะคะ ก็สำหรับคนที่ใช้งานก็แนะนำ2แพลตฟอร์มนี้นะคะ ข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวของเรื่อง NBA นะคะ ก็นักกีฬา NBA ซึ่งนักกีฬาบาสเกตบอลนะคะ ชื่อ Paul Pierce เขาจ่ายค่าปรับนะคะให้กับ SEC ก็คือกลต.ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จากการไปโฆษณา scam ค่ะ คือนักบาสเกตบอลคนนี้พอลเพียสแล้วก็ มีคนหนึ่งคือคิมคาร์เดเชียนนะคะ ที่เป็นดารานะคะ แล้วก็เป็นนางแบบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยคือนักมวยซึ่งชื่อฟลอยด์เมเวเทอร์นะคะ คือคนเหล่านี้นะคะ ได้รับการว่าจ้างด้วยเงินจำนวนมากเลย ให้โปรโมทคริปโตเหรียญเหรียญหนึ่งนะคะ ชื่อเหรียญ Ethereum Max นะคะ ตัวย่อ EMAX นะคะ ซึ่งเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญ scam นะคะ เพราะว่าจากการสำรวจแล้ว Ethereum ที่เป็น Ethereum จริงๆ แล้วก็ มาทำการแข่งขันจริงๆมีอยู่ 4 ตัวค่ะ คือ Ethereum ธรรมดา Ethereum Classic นะคะ Ethereum Proof of Work นะคะ แล้วก็ Ethereum Fair นะคะ ฉะนั้นถ้าสมมติไม่ใช่4ตัวนี้เนี่ย ก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Ethereum นะคะ แล้วพอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันแล้วเนี่ย แต่ใช้ชื่อ Ethereum แล้วกลต.ของอเมริกามาเห็นนะก็รู้ แล้วก็ไปสืบ แล้วก็ใช่จริงๆด้วยนะคะ ว่าเป็นเหรียญปลอมนะคะ เหรียญหลอกลวง ก็เขาก็เหมือนกับว่า คาดเดาไว้ว่าคือศิลปินพวกนี้คือเขาได้ค่าจ้างมาใช่ไหมคะ แล้วก็พอ เขาดูกันจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ทราบ เขาไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่า อันไหนเป็นเหรียญจริง อันไหนเป็นเหรียญ scam นะคะ เขาก็เลยช่วยขายเหรียญ scam นะคะ คือ เราจะเห็นนะคะแบบพวก เหรียญคริปโตบางเหรียญมันเป็น scam ก็จริงนะคะ แต่ว่ามันจะออกแนวแบบ คล้ายๆแชร์ลูกโซ่อย่างนี้นะคะ เหมือนกับคล้ายๆแบบ ให้สร้าง community ปลอมๆ แล้วก็ให้ community ปลอมๆที่สร้างขึ้นมาเนี่ย แบบให้คนของเขาเองอะมาบิวกันเองว่าสนับสนุนตัวคริปโตตัวนี้มากๆนะคะ แต่เนี้ยไม่ใช่การที่ให้คนข้างล่างบิวกันเอง แต่ว่าเป็นการแบบให้ดาราดังนักกีฬาดังมาแบบ มาช่วยโฆษณาให้อย่างเงี้ยทำให้คนหลงหลุดไปซื้อ แล้วเขาก็จะกินเงินคนไปนะคะ แล้วคราวนี้นะคะก็ ทางกต.ของอเมริกานะคะเขาลงโทษว่าหนึ่งเลยนะคะคือ ไม่ได้เปิดเผยว่าได้รับค่าจ้างเท่าไหร่ในการโปรโมท scam นี้นะคะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยคือทำผิดตรงที่ว่าไม่ใช่แค่ บอกให้ซื้อ scam นี้ผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้น แต่ว่าไปออกทีวีด้วยนะคะแบบไป ออกช่องโทรทัศน์ ESPN แล้วก็ไปโฆษณาให้คนเขาซื้อเหรียญนี้นะคะทำให้คนเดือดร้อนกันมากมายนะคะ ข่าวต่อไปนะคะข่าวที่3เป็นเรื่องของ Binance CEO ค่ะเขาบอกว่า Binance CEO เนี่ยเขาทำการ Binance CEO เขาทำการ บอกนะคะว่าเรื่องที่มีข่าวลือนะคะ เรื่องการจะ delist คริปโตที่มาจากอเมริกาทั้งหมดเลย เพราะว่ามีปัญหาเรื่อง BUSD กับประเทศอเมริกาเนี่ยค่ะ แล้วก็เพิ่งจะ delist คริปโตที่เป็น USDC ไปหมดเลยนะคะ แล้วแบบ อ่ะ USDT ก็ยังไงจะไปต่อไหม ไม่สามารถทราบได้ แล้ว BUSD ที่จะเน้นมากสุดก็มีปัญหากับอเมริกาซะงั้นนะคะ แล้วแบบ ถ้าสมมติ delist คริปโตที่มาจากอเมริกาทั้งหมดเนี่ย ก็คงจะเสียรายได้มหาศาลจะแทบไม่เหลืออะไรเลยนะคะ Binance เขาก็สู้ค่ะ เขาก็ไม่ยอมเขาก็แบบ ยังไงก็จะ list คริปโตพวกนี้ให้ได้นะคะ เพื่อการอยู่รอดระยะยาวของ CZ นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ข่าวที่บอกจะ delist เนี่ยมันเป็น FUD นะคะ แล้วก็เขาบอกว่า ไอ้เรื่อง ข่าวในเรื่องของการ delist เนี่ยค่ะ คือ CZ เขาบอก ถ้าเกิดว่ามันมี อะไรที่จะ delist จริงๆอะตัวเขาเองอะ CZ ในฐานะที่เป็น CEO อะเขาจะต้องทราบก่อนนะคะว่าจะ delist เหรียญนี้เหรียญนั้นนะคะ คือเขาเหมือนอธิบายไว้ว่า ธรรมชาติของ exchange นะคะ centralized exchange ก็คือ สมมติจะ delist เหรียญอะไร เพราะว่า เหรียญนั้นเนี่ยคืออาจจะ เคยประสบความสำเร็จ แล้วก็เจอกับปัญหาทางเศรษฐกิจ แล้วก็เจ๊งแล้วอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเหรียญนั้นคือเนียนๆหลอก แล้วก็หลอก Binance ให้เอาเงินไปลงทุนที่แพลตฟอร์มนั้น หลอก Binance ให้ list เหรียญนั้นได้ด้วยอย่างนี้นะคะ คือไอ้พวกเหรียญหลอกลวงกับพวกเหรียญที่มันเจ๊งแล้วอย่างนี้นะคะ ถ้าจะ delist จริงๆ ทางพนักงาน Binance เองเนี่ยค่ะ จะต้องส่งคำขออนุมัติว่าขอให้ CEO เซ็นยินยอมในการ delist นะคะ แล้ว CZ ก็จะเซ็นยินยอม แต่เขาบอกว่า CZ บอกไม่มีการเซ็นยินยอมเรื่องแบบไอ้คริปโตที่มาจากอเมริกาอย่างนี้นะคะ มัน FUD ทั้งนั้นนะคะ ซึ่งเนี่ยมันก็จะตรงกับ โพสต์ทวิตเตอร์หลังๆมานี้ของทาง CZ นะคะ ที่แบบ คือถ้าสมมติใครเป็น FC เขาเนาะเขาก็จะโพสต์แบบ สี่ข้อกฎควรรู้ควรจำเกี่ยวกับ Binance นะคะ แล้วก็ข้อ 4 คือ อย่าไปสนใจ FUD เลยนะคะ FUD มันตั้งใจจะโจมตีมันตั้งใจจะหาเรื่องพวกเราแล้วมันจะทำให้คุณเดือดร้อนอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ย ข้อ 4 พอมันกฎเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเขาอยากให้คนจำได้ใช่ไหม เขาก็มีtrick เทคนิคในการแบบพิมพ์ทวิตเตอร์แบบโพสต์คำว่า 4 จุดแค่เนี้ยตัวเลข 4 แล้วก็จุดนะคะ แล้วก็กดโพสต์ไปเลยนะคะ ซึ่งแบบ คนเขาก็งงอะไรแบบโพสต์คำว่า four อย่างนี้เหรอแบบอะไรเย็นตาโฟแบบนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่า อะไรกันแน่นะคะ แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นเรื่อง โพสต์ให้ ไม่หลงเชื่อ FUD มากจนเกินไปนะคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า คือแม้ว่าจะมีข่าวมาว่า BUSD มีปัญหานะคะ แต่เหรียญ BNB ยังทำราคาได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ แม้ว่าเหรียญ BNB จะราคาตกอย่างรุนแรงในช่วงของ Luna และช่วงของ FTX นะคะ แต่ว่าพอมาช่วง BUSD เนี่ย พอมันเป็น stable coin ที่ stable จริงๆเนี่ย มันก็สามารถที่จะ ทำให้ราคา BNB ซึ่ง ไม่ได้ผูกกันนะคะ แต่เป็นบริษัทเดียวกันเนี่ย ก็ราคา ยังทรงๆตัวได้อยู่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นราคาได้ซะด้วยซ้ำนะคะ แม้ว่าจะมีข่าวเสียหายๆนะคะ นะคะ ก็ เขาบอกว่าก็ ทางกลตอเมริกานะคะ ก็ ทีมเดิมนั่นแหละค่ะ ทีมที่ไบเดนแต่งตั้งก็เหมือนปี 2023 มาเขาก็โอ้โห เข้มงวดเรื่องคริปโตมากขึ้นพอสมควรเลยนะคะ ทางนี้คิดว่า Binance น่าจะรอดเรื่องกฎเกณฑ์ได้นะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวเรื่องของ blockchain.com ค่ะ เขาบอกว่า blockchain.com นะคะ ซึ่งเป็น เหมือนผู้ให้บริการทางการเงินนะคะ เขาคือก่อนหน้านี้ เมื่อปี 2022 นะคะ เขาบอกว่า คือ ตอนนี้นะคะ มีนาคม 2022 เขาได้เงินแบบ 86 คือเขาบอกว่าได้เงินจากลูกค้า 86 ล้านคนที่มาใช้แอปและใช้เว็บของ blockchain.com นะคะในการลงทุนนะคะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้คือ 2022 วิฮอตฮิตมากเลยนะคะ เขาได้เงินจากตั้ง 86 ล้านคนนะคะ จากตั้ง 200 ประเทศเลยเนี่ยนะคะ แล้วเขาบอกว่า เขามี ตอนช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้วเนี่ย มีแบบ VC นะคะ อย่าง VC ที่ชื่อ Lightspeed Venture นะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ Baillie Gifford and Co นะคะ ซึ่งก็เป็น VC นะคะ เขาลงทุนใน blockchain.com มากมายจนถึงขนาดที่ว่ามูลค่ารวมของบริษัทจากที่เดิมมีอยู่ 5,200 ล้านดอลลาร์นะคะ มีนาคม 2022 5,200 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นเป็น 14,000 ล้านดอลลาร์อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คือผ่านไปไม่กี่เดือนเองนะคะ ผ่านไป 4 เดือน เงิน 14,000 ล้านดอลลาร์อยู่กับ blockchain.com เขาใช้อย่างไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะคะ คือสมมติคุณได้เงิน 14,000 ล้านดอลลาร์ใช่ปะมันก็ประมาณเท่าไหร่นะคะ ประมาณ 500,000 กว่าล้านบาทใช่ไหมคะ ถ้าคุณได้เงิน 500,000 กว่าล้านบาทเนี่ย คุณคงแบบไม่รีบใช้หมดภายในไม่กี่เดือนหรือภายในไม่ถึงปีหรอกใช่ไหมคะ แต่ว่าทาง blockchain.com เขาใช้เงินเก่งมากเลยนะคะ มีนาคม 2022 เขามีเงิน 14,000 ล้านถูกไหม 14,000 ล้านดอลลาร์ แล้วก็พอ เนี่ยกรกฎาคม 2022 นะคะ เขาไล่พนักงานออกเยอะมากเลยนะคะ จนแบบ คนถูกไล่ออก 150 คนในเดือนกรกฎาคม 2022 และพอมา เนี่ยค่ะ เดือนมกราคมนะคะ ก็ มกราคมปี 2023 โดนไล่ออกอีก 110 คนนะคะ ซึ่ง 110 คนเนี่ยก็คือ 1 ใน 3 ของพนักงานทั้งหมดนะคะ พนักงานทั้งหมดมีประมาณ 350 คนโดยประมาณนะคะ คือเหมือนกับว่า ต้นปี 2022 นะคะ 1 ปีที่แล้วมีพนักงานประมาณ 500 คน แล้วพอหลังจากได้เงิน 14,000 ล้านปุ๊บ ใช้เงินแบบ ไม่เชี่ยวชำนาญมากพอนะคะ เงิน 14,000 ล้าน พนักงานที่จ้าง 500 คน ไล่ออก 150 เหลือ 350 คนนะคะ เงินก็ กลายเป็นว่าลำบากทางการเงินไปแล้วนะคะ แล้วจาก 350 นะคะ ก็ไล่ออกเพิ่มอีก 110 ก็เหลือประมาณ 260 ประมาณแค่พนักงานเหลือน้อยมากเลยนะคะในบริษัทนะคะ แล้วเขาบอกว่าที่ เขาประสบปัญหาความยากลำบากทางการเงินนะคะ เพราะว่าเขาไปลงทุนใน Three Arrows Capital นะคะ ซึ่งเป็น hedge fund รายใหญ่เลยนะคะ ของ ทางนี่นะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรต่างๆนะคะ พวก Luna พวก FTX พวกอะไรแบบนี้นะคะ Three Arrows Capital ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Celsius อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็พอมันล่มไปเนี่ย มันก็จะดึง blockchain.com ให้ไปลงเหวลงนรกไปกับเขาด้วยนะคะ เขาบอกว่านะคะ คือ ก่อนหน้านี้คือ blockchain.com ไม่ได้ได้แค่เงินในช่วงของตอนมีนาคมปีที่แล้วเท่านั้นนะคะ แต่ว่า มีนาคม 2 ปีก่อนก็ได้เงินมา 300 ล้านดอลลาร์นะคะ โดยอันนี้มีนาคม 2 ปีก่อนเนี่ย หาเงินมาได้จาก DST Global Partner นะคะ แล้วก็ VC อย่าง Lightspeed Venture Partner เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ VY Capital นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถคาดการณ์ได้ว่าไอการที่ VC อย่าง Lightspeed Venture Partner เขาลงทุนใน blockchain.com มากมายขนาดนี้เนี่ย มันทำให้น่าคิดนะคะว่าถ้าเกิด blockchain.com สมมตินะมี bear market ขึ้นมาจริงๆ หรือกลตอเมริกาเข้มงวดมากเกินไปจนทำคริปโตเดือดร้อนนะคะ และถ้าคริปโตทยอยเจ๊งกันเป็นแถวนะคะ blockchain.com ก็ไม่น่าจะรอดค่ะ และถ้า blockchain.com ไม่รอด Lightspeed Venture VC เนี้ยก็จะไม่รอดค่ะ แล้ว VC ที่ คือ อะไรที่ Lightspeed Venture ไปลงทุนด้วยเนี่ยค่ะ ธุรกิจอื่นๆ ที่ไม่ใช่ของแค่ blockchain.com นะคะ ธุรกิจพวกนั้นก็จะได้รับความยากลำบากไปด้วยค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเขาจะ เหมือนตั้งรับกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า คือ ทาง blockchain.com เนี่ยเขาก็พยายามหารายได้นะคะจากการขาดทุนมากมายนะคะโอ้เสียดายเงินมากเลยนะคะ ที่เสียไปกับ 3AC นะคะ Three Arrow Capital นะคะจนทำให้เขาอะไปเปิด position นะคะ เหมือนกับ คล้ายๆว่าเล่น future เล่น spot ETF เล่นอะไรแบบพวก position อย่างนี้ค่ะ เปิด position แล้วก็ พอเปิด position เนี่ยกลายเป็น blockchain.com ดันไปขาดทุนซะอีกนะคะ ก็ลำบากเลยนะคะ พยายามจะหารายได้ก็ขาดทุนพอสมควรนะคะ แล้วก็ พอมันเจอปัญหาเหล่านี้มันก็นำมาสู่ข่าวลือที่ว่า Coinbase นะคะจะมาฮุบกิจการ blockchain.com จะมาซื้อต่อเลยนะคะ เพราะว่า blockchain.com เขาสร้างไว้ดีนะคะ แล้วเขาก็มีฐานลูกค้าเดิมประจำอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่า อยู่ดีๆ หายไปเลยปิดกิจการไปเลย แล้วก็เทคโนโลยีดีๆก็หายไป ลูกค้าเดิมก็หายไปนะคะ ทีเนี้ย ทาง Coinbase ก็เลยสนใจฮุบกิจการนะคะ ซื้อทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง แล้วก็มารวบเป็นเจ้าของทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนว่าถ้าเทียบกับของไทยอะไรก็ อาจจะพวกCP พวก อะไรนะ ช้าง พวก อะไร เครือโรงพยาบาล อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เหมือนกับพยายามจะซื้อกิจการนั้นกิจการนี้พยายามที่จะ connect หลาย ๆ กิจการให้มาเป็นของตัวเองอะค่ะ แล้วก็เหมือน Binance ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือ Coinbase ก็ เขาก็ค่อนข้างพร้อมเปย์นะคะ แต่ว่า blockchain.com เขาบอกว่าเขายังไม่ขายเขาไหวอยู่เออ blockchain.com เลยนะ จะขายทำไมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาจะพูดอย่างนี้ได้อีกสักนานแค่ไหนกันเชียวนะคะ ว่ายังไม่ขายนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะข่าวของเรื่องของ YouTube นะคะคือเขาบอกว่าเรื่อง YouTube เนี่ย YouTube เปลี่ยน CEO ใหม่นะคะ และ CEO ใหม่ของ YouTube เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพวกเรานะ ว่าเขาเปลี่ยน CEO ใหม่มันไม่ใช่แค่การปรับโครงสร้างของบริษัททั่วๆไปนะคะ เขาบอกว่าคุณเนี้ย Wojcicki อะค่ะ ออกแล้วก็ให้คุณ Mohan เข้ามาแทนนะคะ เขาบอกว่า พอ เนี่ยเมื่อก่อนนะ มีคุณ Wojcicki ทำงานเป็น CEO ใหญ่นะคะ แล้วก็มีคุณ Mohan เป็นฝ่าย เหมือนเป็น dev เป็นฝ่าย IT อะไรแบบนี้นะคะ ของบริษัทนะคะ แต่ว่าคือ เขาต้องการให้ YouTube แบบมันมีความเป็นดิจิตอล มีความเป็น Metaverse มีความเป็นเว็บ 3 มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เขาก็เลย เอาคนที่เคยเป็นหัวหน้าด้านเทคโนโลยีอะค่ะ อย่างคุณ Mohan นะคะ ขึ้นมาทำงานแทนนะคะ แล้วก็มาจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้แทน ส่วน Wojcicki ที่หัวเก่าหัวโบราณทำส่วนตรงนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ เก่งในเรื่องของการทำวิดีโอ เก่งในเรื่องของพวก ธุรกิจทั่วๆไป แต่ว่าเรื่องเทคโนโลยีเรื่องความล้ำยุคอาจจะไม่ได้เท่าเขานะคะ ก็ยอมลงจากตำแหน่งซะโดยดีนะคะ เพื่อที่จะ ทำการนะคะ ปรับเปลี่ยน YouTube ให้มีอนาคตที่ดี แล้วก็เป็นที่หนึ่งอย่างแท้จริงนะคะ ถามว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างใน YouTube นะคะ ก็เขาบอกว่า สิ่งที่คุณ Wojcicki ทำอย่างประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือการเพิ่มฟังก์ชันการ Short ใน YouTube นะคะ ก็จะคล้ายๆกับการลง TikTok เลยนะคะ คล้ายๆกับการลง Reel ใน IG นะคะ คล้ายๆกับการลง Facebook Watch ใน Facebook นะคะ มี Short ที่ประสบความสำเร็จมากมายนะคะ แล้วก็ยังจะมีเรื่องของ YouTube Music YouTube Live นะคะ แล้วก็ YouTube TV นะคะ ในส่วนของ YouTube Live เนี่ย คนก็สามารถที่จะถ่ายทอดสดได้เลยนะคะ อย่างถ้าใครต้องการที่จะโพสต์วิดีโอแล้วก็แบบ คือเป็นคนที่ ไม่ได้ต้องการจะเตรียมการอะไรมากมาย คือมีของทุกอย่างครบเครื่องอยู่แล้วอะแต่ว่าต้องการที่จะแบบ รู้สึกเหมือนกับว่าได้รับความมีส่วนร่วมของทางผู้ชมอย่างเงี้ย แล้วก็มามีฐานแฟนคลับประมาณนึงก็จะทำอะไร ก็จะนัดแฟนคลับบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ใน YouTube มาไลฟ์สดเล่นเกมโชว์นะ มาไลฟ์สด พูดคุยถึงประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ด้วยกันนะ มีแขกรับเชิญคนพิเศษมาด้วยนะ มาฟังด้วยกันสิอย่างเงี้ย คือมีเรื่องของการไลฟ์สดนะคะ เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ทำให้คนไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาแค่ Facebook Live อะไรอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ หรือ Twitter Space เท่านั้นนะคะ นอกจาก Short นอกจากไลฟ์เนี่ยเขาบอกว่า คือ Wojcicki เขาก็เป็นที่ปรึกษาของ Google นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาลาออกแค่ CEO ของ YouTube เท่านั้น แต่เขาไม่ได้ลาออกการเป็นที่ปรึกษาของ Google นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติคุณมองว่า Short หรือ YouTube Short หรือ YouTube Live เนี่ย โอ้โห มีประสิทธิภาพมาก คุณชอบมันมากเลย เสียดายมากที่ Wojcicki ลาออก ไม่ต้องเสียดายไปนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะทำงานให้ Google ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า คือ คนเนี่ย Mohan นะคะ เขา สนใจในเรื่องของ NFT นะคะ แล้วก็สนใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง UX ของ YouTube เสียใหม่นะคะ ให้เพิ่มอะไรที่เป็นเว็บ 3 เพิ่มเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเพิ่มคริปโตนะคะ แล้วก็เพิ่มเรื่องของการเพิ่ม DAO นะคะ ซึ่งคือ DAO เป็น Decentralized Autonomous Organization นะคะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าจะสรุปกันสั้นๆเนี่ย คุณ Wojcicki ลาออกให้คุณ Mohan เข้ามาแทน เพราะ YouTube ต้องการจะเอาคริปโตเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องในแพลตฟอร์ม YouTube นะคะ อาจจะอย่างเช่นบริจาคคริปโตให้ทาง ครีเอเตอร์ได้นะคะ ผู้ชมบริจาคคริปโตให้ครีเอเตอร์ได้ แล้วก็ สามารถที่จะซื้อ NFT ของทาง YouTube ได้ แล้วก็อาจจะ มีกระเป๋าในการถือ NFT ได้นะคะ พูดง่ายๆคือเขารู้ว่าคริปโตกำลังจะมานะคะ แล้วก็เรื่อง นี้นะคะ ไม่ใช่แค่คริปโตแต่ว่าเป็น เรื่องของ NFT ก็กำลังจะมานะคะ เป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เขาก็เลย จะเล่นตรงนี้กับมัน เพื่อที่จะทำให้โลกอนาคต ซึ่งเราไงก็ต้องเปลี่ยนจากการใช้ fiat มาเป็นการใช้คริปโตแน่ๆแหละ ต่อให้ธนาคารกลาง ต่อให้ใครหัวโบราณจะมาต่อต้านยังไงนะคะ สุดท้ายคริปโตก็จะคืออนาคตของคนทุกคนนะคะ NFT ก็จะคืออนาคตของคนทุกคนนะคะ YouTube ถ้าอยากจะอยู่รอด เขาก็เลยรู้ตัวว่าเขาต้องปรับตัวแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เขาบอกว่าเขารู้ว่าผลงานของคุณ Mohan เนี่ยแม้ว่าเขาสามารถที่จะ ทำเรื่องคริปโตเรื่องเว็บ3เรื่อง DAO เรื่อง NFT ได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็สามารถเอามาเพิ่มใน YouTube ได้เนี่ย แต่คือเขาเคยโดนวิจารณ์เรื่องหนึ่งมากๆเลยนะคะ คือการเอาปุ่ม dislike ของ YouTube ออกไปนะคะ คือเหมือนปุ่มอ่ะ มันก็มีไง คุณเปิด YouTube คุณสามารถที่จะดูวิดีโอนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะไลค์แล้วมันก็จะขึ้น ปุ่มให้กดไลค์แล้วก็จะขึ้นปุ่มให้กด dislike ด้วยค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าสมมติว่าคุณกด dislike ใน YouTube อะมันจะไม่ขึ้นแล้วอะค่ะว่ายอด dislike มีทั้งหมดกี่คนนะคะว่า สมมติวิดีโอนี้คนไลค์100 dislike 200 อย่างเงี้ย เมื่อก่อนมันก็ขึ้นโชว์เลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นยอด dislike นะคะ กดไปก็เท่านั้นนะคะ ก็จะขึ้นแค่สมมติว่าอะยอดไลค์100 คนเท่านั้นนะคะ คือ dislike ก็ไม่มีผลนะคะ ก็เป็นการปิดกั้นความคิดเห็นต่างนะคะ แล้วก็ ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกนะคะ แล้วก็เป็นการทำให้เหมือนคนที่เขาสร้างคอนเทนต์นั้นเขาไม่รู้ตัวนะคะ ว่าอันนี้มันดีพอหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ทางการเอาปุ่ม dislike ออกเนี่ยคุณ Mohan ก็ได้รับการวิจารณ์เป็นอย่างหนักนะคะเขาบอกว่า คือทาง YouTube อะค่ะ ที่เขาบอกว่าสนใจเรื่องของ decentralization อะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ คือเขาบอกว่านะคะ คือ ถ้า Google ถ้า YouTube จะแก้ไขเรื่องปัญหาการ decentralization ให้มากพอแก้ไขเรื่องแบบ เทคโนโลยีล้ำยุคที่มันรวมศูนย์อย่างเงี้ย แก้ไขให้มันกระจายศูนย์มากพอนะคะ อย่างแรกเลยอ่ะคุณก็ต้องไปแก้ไขใน Cloud Service ของ Google ด้วยสิ เพราะ Cloud Service ของ Google อะค่ะ สมมุติว่าใครใช้ระบบ Cloud Service ของ Google บ่อยๆ หรือมีความรู้เรื่องพวกนี้จะรู้ว่ามันแบบโอ้โหค่อนข้างที่จะรวมศูนย์ค่อนข้างจะผูกขาดมากนะคะทีนี้สมมติว่าคนที่ไม่ใช้ Cloud Service ของ Google อะค่ะ ก็จะมาใช้แบบพวก Amazon AWS อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเจ้าอื่นๆก็จะมีทางเลือกให้แค่ไม่กี่เจ้านะคะ ที่คนใช้งานเยอะจริงๆ แล้วก็มันใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันจริงๆนะคะ คือพูดง่ายๆคือ Google กับ YouTube มันรู้ตัวว่ามันควรจะพัฒนายังไง แต่ว่ามันเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเป็นหลัก มันไม่ได้เห็นถึงการมีคู่แข่งทางธุรกิจจำนวนมากว่าเออยิ่งมีคู่แข่งเยอะยิ่งเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องดูกันไปยาวๆเลยนะคะว่า ตกลงยังไงนะคะ ทาง YouTube จะขาย NFT หรือเปล่านะคะ หรือว่าเปิดให้ขาย NFT ได้ใน chain อะไรนะคะ มีคริปโตไหนรองรับบ้างนะคะ ให้บริจาคให้กับ creator นะคะ ซึ่งคิดว่าคริปโตที่รองรับก็ไม่น่าจะมีพวก privacy coin นะคะ พวก Monero Litecoin พวก ทาง อะไรดีที่มันเป็น private มากๆนะคะ พวก Tornado Cash นะคะ อะไรแบบนี้คือ ก็เขาก็จะไม่น่าจะให้เทรด ไม่น่าจะให้บริจาคเหรียญพวกนี้ได้นะคะ